สวัสดีครับอยู่ช่อง oleme2 ครับ วันนี้ก็
มัด
ครับซื้อรถใหม่เมื่อวานนี้
เอาเลิกเอาใช้ ล็อก
ครับก็เดี๋ยว ขอรถใหม่ก็จะให้แม่ มาครับ มัดเลยนะเรียกอะไรเนี่ย มัดคอใช่ไหม
เออมัดเอา
อ๋อมาเลือกใช้ให้หน่อยครับ
เลิกเอาใช้เอาโชคเอาลาภให้มาค้ำมาคูณ
อ๋อ ครับ ก็
ให้ค้ำให้คูณให้
ตัดเครื่องไหม
ไม่ต้องสตาร์ทก็ได้มั้ง
ตัดดีกว่าจะ
อ่ะ
ครับ
สตาร์ทเหรอ
ครับ ก็ มาดู ลองดูได้ <laughs> ก็ให้แม่เป็นพิธีนะเขาก็ไม่ได้นางเนาะ ครับ
นะ
ให้แม่มัดพวงมาลัยให้
เออ
ก็
เอาใจเอา
จะได้
โชคเอาลาภให้
ขับขี่ปลอดภัยนะครับ คันนี้ซื้อมาเดี๋ยวก็ครับ
ใจ มีโชคมีลาภคำมาคูณ
จะเอาไปขับที่อุบลครับอุบลราชธานีเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้ครับ
มาค้ำมาคูณให้
Honda Civic Honda City อ่ะครับ
ถูกของทำบุญให้สงให้
350,000 อันนี้ครับ
มัน
ก็ต้องขอบคุณนะเต็นท์รถครับเต็นท์รถทองคำครับทองคำรถบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับก็ เราจัดรถมาสภาพแบบสภาพดีเลย สภาพนางฟ้าเลยครับ
เมื่อวานก็มาเก้าฟองแล้ว
คันนี้
มัด
ใคร
โอเค
ใดสนใจก็ไป ดูได้ครับ ที่ ทองคำรถบ้านจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ รถเขาสภาพดีมาก
นี่นะอยู่นี่มัดนี่
นี่มัดคอในนี้
ไหนจังหวัดมันไม่ถึงหรอก
ในนี้แหละ
มันไม่ถึง
ลงมา เห็นไหม
ไม่ถึง
ต้องแกะ เป็นเส้นเดียวนะว่านะ
แต่ตรงนี้ได้ไหม
เส้นเดียวครับ
ไม่ถึงสั้นไปหน่อย
โอเคมาดูรถรอบเลย ครับ แสงไหม
มีไป
เราต้องมัดก่อน โอเคเดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะเอารถไปเจิมด้วยครับวันนี้ ก็จะเอารถไปเจิมที่วัดต่อครับหลังจากให้แม่มัดเป็นเอาเรื่องชายแล้วเดี๋ยวติดตามนะครับว่าผมจะไป เจิมรถที่วัดต่อเดี๋ยวไปติดตามที่วัดต่อครับ ครับไป let's go สวัสดีครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาที่ ถึงที่อำเภอบางระกำครับจังหวัดพิษณุโลกแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่วัดบึงกอก อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับเขาเพื่อจะเอารถไปครับเจิมครับ รถไปเจิมเขาบอกว่าพระวัดนี้ครับ ขลังครับ เดี๋ยวรถไปเจิม ป่ะ let's go เดี๋ยวไป ตามชมครับป่ะ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงวัดบึงกอกแล้วนะครับ วัดนี้ครับที่บอกว่า มีพระอาจารย์เก่งๆครับขลัง ผมก็เลย เอารถซื้อใหม่มา ครับมาเจิมหน่อยครับ ไหนนอ ทางไป กุฏิหลวงพี่มั้ย ต้องอยู่แถวกุฏินะผมว่า ว่าทางนี้ดีกว่าครับ เอาหลวงพี่ หลวงพี่ครับ ผมจะเอารถมาเจิมหน่อยครับ รถมาเจิมหน่อย
ซื้อรถใหม่เหรอ
โอ้ยเฮ้ยหลวงพี่ หลวงพี่เชษ
อ้าว มาไงเนี่ย
หลวงพี่เชษ โอ้ย
<laughs> มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวผมจะเอารถ้มาเจิม
โอ บินเดี่ยวเลยไง
ก็ผมว่าจะเอารถมาเจิมบอกวัดบึงกอกเขาว่าวัดบึงกอกเอ้
ไง
พระอาจารย์บวชใหม่เขาบอกขลังว่างั้นอ่ะ
เอา พอดีเลย เหรอ
บอกขลังอ่ะบวชใหม่เมื่อไม่กี่วันเนี่ยบวชแล้วขลัง
หลวงพี่ไม่ขังเราหลวงพ่อน่ะขัง ขังไม่ให้ไปไหนเลย
โอ้ยจะ รถมาเจอซะหน่อยเนี่ย
เหรอได้
โอ้ มาเจอหลวงพี่ได้ไง
เออเนาะ
หลวงพี่หลวงพี่
มายังไงเนี่ย
หลวงพี่ หลวงพี่
มายังไง
เขาบอกว่า
ผมไม่เจอกันนานเลยเนาะ 2-3 เดือนเนี่ย
มาโอเคมานั่งคุยกันมานั่งคุยกันก่อน
มา
มานั่งคุยกัน อ่ะ
นั่งนี่เลย
ครับ
มายังไงเนี่ย นั่งนี่ก็ได้โยม
มาโอเค นั่งคุยกันดีกว่า พี่ เอาขนมมาฝากครับพี่
เจริญพร ขอให้เจริญเจริญ ขอให้หน้าที่การงานขอให้เจริญรุ่งเรืองพระเจ้าคนนายคน สาธุ
สาธุโอ้ เป็นยังไงมาไงหลวงพี่มาบวชสอบ
ฮะ ก็
หลวงพี่ครับวันนี้ก็
อยากอยู่ในที่สงบสงบ
นั่งเสมอนั่งเสมอพระมาเนี่ย
สบายดี ไม่เสมอไม่เสมอไม่เสมอหลวงพี่สูงกว่า
นั่งสูงกว่ามาครับเนี่ย ครับวันนี้ก็ มีโอกาสได้มาเยี่ยมหลวงพี่เชษฐ์นะครับที่ หลวงพี่เชษฐ์ก็ได้ออกจากทุ่งนามาได้เนาะอย่างที่รู้แหละนานยัง กี่เดือนเนี่ย
สาม
3 เดือนเนาะ
สามเดือน3 เดือนกว่า
แล้วก็ไปอยู่นยันใช่ไหมนยันก็มานี่เลยกลับบ้านมาบ้านที่
ใช่ ใช่ อยู่กับนายยันประมาณ15 วัน
ก็มา
แล้วก็มาอยู่นี่ประมาณ 15 วันแล้วก็บวช
ที่โลก หมดเลย
ใช่
สึกไหม
ศึก ศึกศึก
<laughs> ผมไม่สึกเลย
ศึกศึกศึก ยังมีอะไรที่อยากทำมากกว่านี้
ครับ ครับ
ใช่
ก็หลวงพี่เชษฐ์หลวงพี่นะหลวงพี่นะ แกเต้นอยู่ข้างในแกก็บ่นนะว่าอยากบวชนานแล้วอยากจะบวช
อืมก็พูดกับโอเล่มาตลอด
เพราะว่าครับ หลวงพี่ก็บอกอยากบวชมานาน
อยากบวช
ก็ ชอบสวดมนต์ใช่ไหมพี่
ใช่
มนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ
ใช่
วันนี้ก็เลย ถือโอกาสเอารถมาให้เจิมด้วยไหม
โอเคไม่มีปัญหา
<laughs> พาไปเจิมหน่อยน้องพี่
ได้โอ้
เจิมหา
ที่นี่
สาวๆนั่งได้ไหมเจิม
<laughs> อันนั้นไม่ได้ <laughs> อันนั้นโยมต้องไปหาเอง <laughs> ผิดวินัย
วัดเข้ามาคุยเรื่อง ยิงเดี๋ยว
<laughs> ได้อย่างนี้ได้
หลวงพี่
ตะบะแตกไง <laughs> ไม่แตกแล้วมันเลยวัยมาแล้ว40กว่าจะ50แล้วอ่ะ
ตะบะแตก พี่ตะบะแตกครับ โอ้
แต่ถามว่าสึกไหมสึกแต่ก็ยาวๆไปก่อนสบายสบายใจแล้วก็ไม่แน่หรอกอาจจะไม่สึกก็ได้
ครับ กี่พรรษา คิด ว่าจะกี่พรรษาเนี่ยของพี่อ่ะ
อย่างน้อยๆก็3อ่ะวางไว้
3 พรรษาเท่าไหร่3 พรรษานี่กี่ปี
3 ปี
3 ปีนี่พรรษาเหรอเอ้าทำไมเขา
3 ปี ปีปีมันปีปีละพรรษาพรรษา3
ไม่
เดือนอ่ะ
เรียกว่าเข้าพรรษา1 ถึง 2เฮ้ย1 2 3 3 เดือนนี่
ใช่พรรษาหนึ่ง
1 พรรษาไม่ใช่เหรอ
เนอะ3 พรรษาตั้งแต่
เอา ถ้า3 เดือนพรรษาหนึ่ง
อ่า
แล้ว
พรรษาหนึ่ง ปีละพรรษาพรรษาพรรษาน่ะ3 ปี
อ๋อ ไม่เอ้าแล้วทำไมเขาเรียก3 เดือน1 พรรษาเข้าพรรษา1 พรรษา
ใช่
งั้นแล้ว6 เดือน2 พรรษาป่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ปีหนึ่งมีแค่พรรษาเดียว
อ๋อ
ปีหนึ่งนับแค่เป็นแค่พรรษาเดียว3
อ๋อ
เดือน
พิธีไอเขาเรียกว่าอะไรนะเทศกาล
ตั้งแต่กรกฎาใช่กรกฎาสิงหาสิกากลางกรกฎาไปสิงหากันยาตุลา
อ่า
ประมาณกลางกลาง
อ๋อ อ๋อ
24 ตุลาก็ออกพรรษาถ้าจำไม่ผิดอะนะ
อ่า ครับ ครับอ๋อเทศกาลเราเทศกาลภาษาเขาเรียกหนึ่งภาษาแต่การบวชไม่ใช่
หนึ่งพรรษา ไม่ใช่
ปีหนึ่งคือ1 พรรษา
ปีหนึ่งมีแค่พรรษาเดียว
โอ้
อย่างหลวงพ่อนี่บวชมา52 53พรรษาเลย
ก็คือบวช50 กว่าปี
ใช่
เจ้าวาดวัดนี้เก่งไหมขลังไหม
โอ้
เนาะ
ถ้ารดน้ำมนต์ก็เจริญรุ่งเรืองทุกคนน่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่เขาไม่ใช่จะลดให้ทุกคนนะถ้าเกิดใครอยากลดกับเขาเขาจะลดให้ถ้าเกิดใครไม่เนี่ยไม่
โอ้ นี่ อ่า ไม่อยากลดไม่
นั่นเขาก็ไม่เอ่ยปาก
อ่า อ่า
แต่ก็เขาก็เป็นที่นับถือของ
ครับ
ประชาชนแถวเนี้ย
แต่ก็วัดนี่ใหญ่นะเข้ามาโอ้วัดใหญ่เนี่ยผมก็นึกวัดไม่ใหญ่
ใหญ่นี่กำลังจะสร้าง
อ่าครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีเหตุอะไรเดี๋ยวจะ ส่งซองอะไรให้ไปช่วยแบบ
ได้ครับส่งมาเดี๋ยว
ทำวัดทำอะไรเนี่ย
ก็จะรวบรวม
ร่วมบุญด้วยร่วม
อ่า
บุญด้วยกันเนี่ย
ครับ
ศาลาเนี่ยกำลังสร้างใหม่นี่
ครับ
งบเท่าไหร่เนี่ย20 ล้าน
ครับ โอ้พี่
เพิ่งได้ไปยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
หล
จะตั้งเสา
วงพี่บวชเป็นเจ้าวาดเลยมั้งพี่บวชมานานแล้วยังบวชมาฝากเขาคิดหน่อยได้ไหม
อืมบทนานก็เกือบเกือบเกือบ3
ฝากเขาคิดให้ FC หน่อยธรรมะ
เดือนแล้วแหละ
โอ้นี่ครับ
ฝากข้อคิดเหรอข้อคิดก็เอาง่ายๆแล้วกันเนาะ
ครับ
สั้นๆเลิกดีมีทุกวันโยม
ครับ ครับ
คิดดีทำดีก็เป็นเลิกดีแล้ว
ครับ
อะไรที่คิดดีคิดแล้วสบายใจทำแล้วสบายใจทำ อะไรที่คิดแล้วลบ มันเป็นผลลบกับตัวเองก็อย่าไปคิด
ครับ
ทุกสุขนี่อยู่ที่ตัวเราโยม ถ้าอยู่กับปัจจุบันนี่มีความสุขนี่ตอนนี้เรากำลังมีความสุขกันอยู่นี่
ครับใช่
ถ้าเกิดมัวพะวง ถึงอนาคต หรืออดีตที่ผ่านมาแสดงว่าเราไม่ได้อยู่ปัจจุบันก็แสดงว่าเราทุกข์อยู่
ครับ
เนี่ยตอนเนี้ยเราเจอกันนี่มีความสุข
ครับ
ก็แสดงว่าเรามีความสุขอยู่ปัจจุบันก็อยู่กับปัจจุบันให้มากโยม
ครับ
จ้ะเลิกดีมีทุกวัน
ครับผมคิดบวกเนาะ
คิดใช่คิดบวกเข้าไว้
คิดบวกเนาะแต่ช่วงแมนยูนี่บวกเยอะไหม
คิดบวก บวกเยอะบวกเยอะแมนยูฟอร์มกำลังขึ้นเลย ก็ชีวิตอาตมาก็ฝากไว้กับยมแมนยูนี่แหละ
ครับ
ถ้าแมนยูฟอร์มดีขึ้นอาตมาก็ดีขึ้นเหมือนกันแต่แมนยูกำลังแรงโยมตอนนี้กำลังแรงกำลังแรง
คุณหลวงพี่ก็ฮาครับ ฮาเหมือนกัน
<laughs> อันนี้ฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไว้
โอเคคลิปนี้เรา
ยังไงก็ จะแมนยูนะโยม
<laughs> ปิดท้ายอะครับ
เจริญพร
โอเคคลิปนี้เราก็ลา FC ก่อนนะครับพี่เนาะโอเคครับนี่ก็เป็นบท สัมภาษณ์กับหลวงพี่เชษฐ์ครับแบบคร่าวๆครับโอเคคลิปนี้พวกเราสองคนก็ลาไปก่อนครับ
เจริญพร
เจริญพรหลวงพี่
เจริญพร
ฝาก FC หน่อยไหม
ก็คิดดีทำดีเดี๋ยวก็ได้ดีเองละโยม
ครับโอเค
ก็ สุดท้ายนี้ก็ให้ ขอให้โยมโอเล่
ครับ
มีแต่ความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา เจริญพร
ครับสวัสดีครับหลวงพี่
เจริญพร
ครับสวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ